สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมมหาศึกกำแพงวัดมวยไทยประทะมวยเขมรเป็นการเดินทางไปชกของนักชกชาวไทยอย่างรุ่งแสงตะวันสอภารานเป็นนักชกที่เดินทางไปชกในศึกครั้งนี้นะฮะชกกันเมื่อวันที่22กันยายน2567ฮนะหรือว่า224 0นักชกชาวไทยนะอายุ29ปีนะครับส่วนสูง172 ในพิกัด63.5นะสถิติการชกถือว่าไม่ธรรมดาครับชกถึง191ครั้งนะส่วนนักชกเจ้าถินกัมบูชานะอายุ21ปีนะครับสูง172เท่ากันทุนเมียนกรานะฮะเป็นนักชกที่ถือว่ามีฟอร์มสดคนนี้นะครับสถิติการชกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะชกถึง102ครั้งชนะ87ครั้งแพ้13ครั้งเน่นะฮะ สาวกัมพูชากำมมลาลอสะอาดสะอาดมาแล้วนะฮะเนี่ยนะครับสถิตินะฮะ21กับ29สถิตินะครับก็ต่างกันนะเป็นศึกครั้งนี้นะครับที่กัมพูชาอยากพบกับนักชกชาวไทยก็อารมณ์เหมือนประมาณว่ามวยไทยนะครับแล้วก็ให้ต่างชาติมาชกประมาณนั้นเลยนะครับใช่ว่าไม่มีชื่อนะครับรุ่งแสงตะวันสพาราชเป็นนักชกที่เคยผ่านเวทีนะฮะ ดังๆเะมาไม่ว่าจะเป็นเวทีมวยเจ็ดสีนะครับเคยชก3มครั้งนะฮะที่มีสถิติอยู่ชนะ2แพ้1ครับเดยที่สำคัญนะสำหรับรุ่งแสงตะวันเนี่เคยชกในศึกนะวันลุมพินีนะฮะถึง2ครั้งทีเดียวครับตึกเติ้มวยนะยกที่1นเนี่ยนะครับสาวกัมพูชาก็สวยนะครับสะอาดนี่แปลว่าสวยนะฮะกางเกงน้ำเงินน้มุมน้ำเงินนะจากประเทศไทย ส่วนแดงครับกัมพูชาเจ้าถิ่น21กับ29นะอ่อนกว่าครับ8ปีครับสำหรับกัมพูชาเป็นกติกามวยกุลคระแมนะฮะมัดเท้าข้อศอกออกได้นะฮะ5ยกยกละ3นาทีนะครับพัก2นาทีกติกาก็ไม่ต่างจากมวยไทยนะครับเน้นการออกอาวุธแม่นยำเข้าเป้านะฮะทำลายคู่ต่อสู้ก็ได้คะแนนครับนี่ฮะกรงกง สีน้ำเงินจากประเทศไทยรุ่งแสงตะวันมีเตะซ้ายพับนอกไปทุนเมกะรานะครับหรือว่าทุนมกกรามักกรานี่แหละฮะเมรกราก็คือมกกรานะครับวางซ้ายไปซ้ายมานะยกที่หนึ่งชกกันหยกนะฮะเหมือนมวยไทยเลยนะแต่ใช้ชื่อว่ามวยกุนคร์กติกากุนคร์นะบอกเป็นศิลปะจาก จำแพงวัดนะมีรูปสลักการชกมวยอยู่โอ้ยเตะซ้ายสูงนี่ครับถีบซ้ายไปทุนเมกานะครัพยายามขยับเข้าหานะชกเจ้าถิ่นส่วนรุ่งแสงตะวันก็เป็นนักมวยมีประสบการณ์คนหนึ่งนะ ่นเวทีมาถึง191ไฟท์นะครับชนะ140แพ้45ตรงน,นั้นเสมอนะเนี่ยครับกรรมการก็แยกมาก่อนครับโอ้ยศอกของทุนเมียกราก็ยังไม่เข้าเท่าไรนะครับสำหรับรุงแสงตะวัน วางแขงซ้ายยังติดอยู่ไล่แขนจังหวะนี้ว่ายังไงมีเขานะฮะสกักเเมนเขาเรียกว่าจังกวงจังกวงสดำเขาเขาวขวานะฮะนี่นะครับมีโต้ขืนเหมือนกันออ้ยสอกดอกนี้นี่นะครับเขาของรุ่งแสงตะวัววนถุนเมฆกรานะ กรรมการต้องแยกก่อนก็ถือว่าเป็น <c oughs> อยากชกที่มีอนาคตไกลนะไว้ย1ปีเท่านั้นนี่นะครับสังสมประสบการณ์เข้าไป,ปแ,าแขนซ้ายนี่สักลายเต็มนะครับเหลือไว้แขนขวา <c oughs> โอ้โหเนี่ยครับจัง <c oughs> นี้หมดยกที่หนึ่งมดตึกติโมยนะฮะหมดยกที่หนึ่งตึกนิบแล้วว่าน้ำนะฮะภาษากัมพูชาเนี่ยนะครับตึกติปีร ยกที่2อราวทูเห็นไหมครับสาวกัมพูชาล้อล้อสัสอัสสวยๆงามๆนะยกที่2ขึ้นมานะครับเคสีน้ำเงินจากประเทศไทยเจอทุนเมกราจากกัมพูชาหรือว่าทุนมักราเนี่ยยกที่2ขึ้นมานะครับเตะซ้ายเตะขวานะเตะขวาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะนี่ยครับสลับมาซ้าย ทีไปโอ้โหูนะครับโตมานะตัดขวาลำตัวนะครับทุนเมฆร,ราโดนทีนเมทเมตะล่างลุตแล้วก็เจอหมัดขวาดอกนี้นะครับรุ่งแสงตะวันมวยไทยโดนนะครับหมัดของทุนเมฆร,รานักชกเจ้าถิ่นจากกัมพูชาไปไล่แขนแทงเข่านี่นะครับเสียบอีกทีหนึ่งเสียบไปจังหวะนี้นะครับจังกวงเฉวงจังกวงสดำ หมุนเข้าไปอัดเข้ามุมดันโจ,จรุงดอกหนี้เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยนะครับยกที่2มาแบบรัวๆเป็นพายุเลยนะครับตอนนี้รุง่งแสงตะวันนะครับเจอนะฮะทุนเมียกรากรรมการต้องแยกมาก,ก่อนนะชกกัน5ยกยกละ3นาทีกติกาม,มวยกุนคาเมบัตรท้าคอศอกได้เต็มที่นึกไม่ออกให้นึกถึงกติกาม,มวยไทยนะยกมาทั้งดุ่นนี่แหละฮะ หวางแข่งไปเจอหมัดเตะขวาเจอหมัดซ้ายสอกขวาของทุนเมกราเนี่ยนะครับกดคอไม่ถึงนะครับสำหรับรุ่งแสงตะวันนี่นะครับถือว่าแข็งทีเดียวนะโอ้โขูเนี่ยนะครับเพลงเขาก็มาในยกนี้ยกที่2ได้เห็นเลยนะครัหมัดเท้าเขาสอก ออกมาแล้วก็เจอเนี่ยนะครับลุดก็โดนทําโทษเจอแข้งซ้ายสวนไปคืนนะดึงตัวลบมาได้เตะซ้ายล่างไปเนี่นะครับโอ้ยเจอหมัดหนึ่งสองของทุนเมกานะสำหรับรุ่งแสงตะวันเตะขวาเตะซ้ายนับเนี่ยนะหมัดตามาดอกนี้หมัดซ้ายแล้วก็เสียบเข่าเนี่ยนะครับตีเข่าซ้าย ถึงของก็ชากมาแล้วก็จังหวะนี้หลังติดเชือกกับมการต้องแยกก่อนฮะทนทานทีเดียวนะสำหรับนักชกเจ้าถิ่นนี่นะครับสักนะฮะแขนซ้ายทั้งแถบสำหรับนักชกกัมพูชามัดนี่นะครับไล่แขนเสียบเขา่าอีกทีหนึ่งเสียบเขา่าไม่รับเข่าแลกับเขาแล้วก็ฮมุดยกที่สอง เราไปชมการชกในยกที่3มตึกติบใบนะฮะยกที่สามจากเกงสีน้ำเงินจากประเทศไทยนักจกเจ้าถิ่นกัมพูชา,ากเกงสีแดงนะฮะยกที่สมขึ้นมาโอ้ยวางแข้งซ้ายเตะซ้ายสูงอีกทีหนึ่งนี่นะับน,น,นี่นะครับเตะซ้ายโอ้ยเนี่ยนะครับแขนเกือบหลุดหรือเปล่าครับ คุณเมฆราครับเอาแขนรับแข้งซ้ายสูงๆของรุ่งแสงตะวันมวยไทยไปนะโอ้โหเนี่ยนะครับเตะจนได้นับนะฮะสหรับมวยไทยสักแต่แขนซ้ายไม่ได้สักแขนขวานะฮะความเหนียวความขลังไม่มีนะครับนี่นะครับรับแข้งซ้ายของมวยไทยไปรับอีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยนะครับโดนไปอีกหนึ่งนะับนะฮะอาจเป็นไม่ได้นะครับสักนี่นะครับโมโหเลยนะฮะแขนซ้ายนะครับ ล้าเลยนะออกอาการทีเดียวนะครับเนี่ยนะรอยสักอยู่ซ้ายนะครับแขนขวาหนี่รับแข้งซ้ายของมวยไทยไปโอ้โหเนี่ยนะครับเห็นเห็นจุดแล้วนะครับสำหรับรุ่งแสงตะวันเนี่ยนะครับวางแข้งซ้ายไปจุดเดิมจุดเดิมอีกทีหนึ่งยังรับหูเนี่ยนะครับเอาแขนรับแล้วก็ดองนี้ครับสุดท้ายนะครับไม่ไหวนะกรรมการยุติการชกเลยนะครับโอ้โหเนี่ยนะครับความเหนียวอยู่ที่แขนซ้าย แต่ไม่ได้สักแขนขวามวยไทยก็อัดนะครับแข้งซ้ายไปที่แขนขวาจนทําให้ทุนเมฆกรานะฮะหรือว่าทุนมักการวัย21ปีนะครับนักชกดาวรุ่งจากกุนคาเมร์นี่นะครับแขนนะฮะต้องแพทย์ดูนะครับโอ้โหนะฮะน่ากลัวทีเดียวนะครับมาชมภาพช้านะนี่นะครับดอกแรกนะฮะเอาแขนรับแข้งนี่นะครับรับอีกทีหนึ่งโอ้โหต้องอ้าปากเลยนะฮะ แล้วก็ทนไม่ไหวนะครับโดนไป3ครั้งดอกนี้นะครับโหเนี่นะฮะรุ่งแสงตะวันสอพาราดนะนักชกจากประเทศไทยนะฮะมักมวยมีชื่ออีกคนหนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะชนะไป